เพิ่นชมลูกชายค่อย ช่องดัง เพจสรรไชยทอล์คเพิ่นพูดถึงน้องคอปเตอร์ ต้องเอามาแชร์เอามาดูค่ะทุกคนปลื้ม ไปค่ะ
เอ๊ะทำไมไอ้เด็กผู้นี้คือมีความสามารถ
ไม่ต้องพูดเยอะ ให้เจ็บคอ
เนาะ คือมองคอปเตอร์นะครับ มองแล้วว่าเด็กคนนี้มันมีของ เด็กคนนี้มีของจริงๆนะ นะครับ คือน้องเนี่ยอยู่ใกล้กับคำว่า genius ไหมอัจฉริยะ คืออัจฉริยะเนี่ยบางทีมันก็บ่แม่นแค่เรื่องวิชาการ เรื่องดนตรีเรื่องกีฬาเรื่องศิลปกรรมอีหยังพวกนี้นะครับ นะฮะ ซึ่งคอปเตอร์เนี่ยถือว่าใกล้เคียงนะ ผมว่าใกล้เคียงกับคำว่าเป็นเด็กอัจฉริยะอยู่นะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือบุคลิกของเด็กลักษณะแบบนี้เราไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยๆหรอก นะครับ เราเราจะต้องเข้าใจเขาเข้าใจทั้งในแง่ของพลังงาน ในแง่ของ อารมณ์ ในแง่ของการแสดงออกในแง่คือคือเราต้องเข้าใจเขานะครับ คือถ้าคอปเตอร์เนี่ยถ้าผลักดันหรือว่า ชี้นำเข้าไปในทางที่ถูกเนี่ยเขาเขาจะสุดยอดเลยนะ นะครับผม